นี่ครับผม ทอดปลาไม่ติดกระทะแน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้เราทำเมนูปลาทอดนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับว่าทำยังไงนะครับ ทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะครับ ไม่ต้องพิธีรีตองมากครับ เดี๋ยวไปดูครับ ง่ายมาก ตามไปดูครับ แต่อย่างแรกขอหมักปลาก่อนครับ <laughs> นี่ครับ ปลาแบบตัวโต ตัวโตใหญ่ ใหญ่มาก มือผม โอ้โห ใหญ่มาก นี่เรามีส่วนหางครับ ส่วนหางสองชิ้น แล้วก็ส่วนบนสองชิ้นครับ ถามว่าหัวไปไหนครับ ผมจะเอาไปทำแกงครับ นะครับ <laughs> เครื่องปรุงครับ เกลือครับ เพราะเราหมักด่วนครับ ต้องใช้เป็นเกลือป่นไปเลยครับ เค็มนิดนึง อุ้ย กระเด้ง อ้าว ซอสปรุงรสครับ สีจะได้สวยครับ ตอนทอดมาจะได้เหลืองสวยๆ ครับ ตอนนี้เราก็คลุกคลุกคลุกไปครับ คลุกไปครับ แล้วก็เนี่ยตามซอกพวกนี้เราก็คลุกคลุกให้เข้าตามซอกด้วย เพราะเราหมักด่วนใช่ไหมครับ เขาจะได้เข้าเนื้อดีครับ นี่ หลังจากที่คลุกเสร็จแล้วนะครับ น้ำที่อยู่ในเนี้ยเราก็เททิ้งไปเลยนะครับ เวลาที่เราทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นมากครับ แล้วช่วงที่เราหมักเนี่ยควรจะเก็บไว้จริงๆแล้วผมว่าทอดปลาเนี่ยควรจะหมักทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่เนี่ยมันด่วนครับ ก็ทอดเลยแล้วกันครับ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวไปตั้งหม้อกระทะกันครับ นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ต้องเปิดแก๊สครับ <laughs> เปิดแก๊สเลยครับ อันเนี้ยคือตอนเนี้ยยังไม่ต้องใส่อะไรนะครับ เขาเรียกว่าเผาครับ เผากระทะก่อนครับ เปิดไฟแรงไปเลยนะครับ เปิดไฟแรงไปเลย นี่ เดี๋ยวเราเผาสักพัก เดี๋ยวเราจะลงน้ำมันครับ ลงน้ำมัน เอาน้ำมันลงหม้อ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ พอเราเผาแล้วครับ เนี่ยจะมีควันขึ้นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันไปเลยครับผม คราวนี้ก็ทำการใส่น้ำมันได้เลยครับ แล้วมาดูไฟนะครับ เมื่อกี้เราเร่งไฟแบบอย่างนี้แรงสุดนะครับ ตอนเราเผากระทะ ตอนนี้เราก็เบาไฟให้เป็นไฟกลางครับ ประมาณนี้ก็พอครับ เมื่อกี้แรงนี้ใช่ไหม ไฟกลางแค่นี้ ประมาณแค่นี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันเดือดนะครับ แล้วก็วิธีสังเกตนะครับ น้ำมันเนี่ยว่าร้อนหรือเปล่านะครับ ผมไม่อยากเอาโทรศัพท์ไปอยู่ใกล้ๆครับ <laughs> เขาจะมีริ้วครับ ริ้วน้ำมันอย่างเงี้ย อยู่ด้านในครับ เราจะเห็นเลยว่าจะเป็นริ้วน้ำมันว่าความร้อนกำลังเกิดอยู่ข้างในอย่างเงี้ย ในช่วงนี้เราก็คนน้ำมันนิดนึงครับ ให้เขา ความร้อนไปทั่วถึงหน่อย แล้วก็เดี๋ยวยังรอครับ รอให้น้ำมันนิ่งครับ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันนิ่งก่อน เราถึงจะลงไปทอดปลาครับ โอเค เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเรามองไปในน้ำมันเนี่ย เราจะเห็นว่าน้ำมันเขานิ่งครับ เขาจะไม่เป็นริ้วออกด้านข้างเนี่ย เขาจะนิ่งครับ เนี่ยร้อนแล้วครับ คราวนี้ก็นำปลาลงไปเลยครับ ก็ปลาเนี่ยเราหมักใช่ไหม มันจะมีน้ำติดเนี่ย ก็ยังไงก็ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ ว้าว ว้าว แล้วในช่วงที่ทอดเนี่ย เพิ่งเอาลงไปเนี่ย บอกเลยนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับ รอให้เขาสุกไปเลยก็ยังได้ครับ แต่อย่ากลับปลานะครับ แล้ววิธีดูนะครับว่าปลาด้านล่างเนี่ยเริ่มสุกหรือยังนะครับ สังเกตจากฟองนะครับ เวลาเราลงปลาเนี่ยลงไปทอดใหม่ๆเนี่ย ฟองเขาจะไม่ ตอนที่เราลงไปเมื่อกี้เห็นไหมครับ ฟองเขาจะฟูขึ้นมาแบบเยอะมาก เนี่ยถ้าเขาจะเริ่มสุกเนี่ย เดี๋ยวฟองด้านข้างอ่ะจะเริ่มลดลงนะครับ ตอนนั้นเราค่อยกลับก็ได้ครับ รออีกสักพักครับ คราวนี้น้ำมันนะครับ เริ่มฟองน้อยนะครับ ผมจะกลับปลาให้ดูนะครับ ว่าติดไหมนะครับ มาดู ว้าว นี่ครับ นี่มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ไม่มีติดแน่นอนครับ นี่ เดี๋ยวเราจะทอดนานนิดนึงครับ ทอดกรอบๆครับผม และอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ว่าดูยังไงว่าปลาจะสุกไม่สุกนะ ดูจากฟองน้ำมันนะครับ เนี่ยเขาจะเริ่มลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ถ้าฟองน้ำมันยิ่งหายไปเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งเกรียมเท่านั้นนะครับ ระวังปลาไหม้ด้วยนะฮะ <laughs> ครับ สำหรับตรงนี้ก็ปลาก็เราก็ทอดสุกเรียบร้อยครับ แต่ว่าสำหรับบางคนถ้าชอบกรอบมากกว่านี้ก็รออีกนิดนึงก็ได้ครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบกรอบมากก็เอาออกก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ นี่เดี๋ยวจะตักให้ดูครับ จริงๆอ่ะมีหลายชิ้นนะครับ เดี๋ยวคงจะทอดตัวอย่างให้แค่ชิ้นเดียวก็พอนะครับ <laughs> นี่ครับ ว้าว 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 นี่ครับ ไม่มีติดกระทะนะครับ เนี่ยทำแบบนี้ยังไงก็ไม่ติดแน่นอนครับ นี่ครับผม ทอดปลาไม่ติดกระทะแน่นอนครับ ปลาหายไปหนึ่งชิ้นครับ เพราะว่าที่บ้านมีคนป่วยนะครับ ลำไส้อักเสบต้องไปผ่าตัดนะครับ อย่าลืมทานข้าวให้เป็นเวลาด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้ด้วยแล้วกันครับผม ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ